อ๋อไม่ครับอันนั้น
ไปแซวเขาไหม
ไม่ครับอันนั้นมันเป็นแบบสิทธิของเขาครับ
เออ
เราก็เลิกกันแล้วพี่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปถามเรื่องส่วนตัวของเขาครับ
เออ
ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปได้สักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ก็ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอมาค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคู่ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนะคะ แล้วก็อดีตแฟนสาวอย่างสาวก้อยอรัชพรค่ะ โดยก็เป็นที่ทราบกันดีแหละว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เลิกรากันมานานแล้วนะคะ และตอนนี้ก็ยังคงนะคะ ความเป็นเพื่อนพี่น้องกันค่ะคุณผู้ชมคะและนี่เลยค่ะล่าสุดนะคะนิกกี้ก็มีการออกมาตอบแล้ว หลังเห็นโมเมนต์นะคะ กระแสคู่จิ้นของก้อยกับหนุ่มท็อปทศพล ซึ่งนะคะนักข่าวเนี่ยก็มีการถามหนุ่มนิกกี้นะคะว่าเราเนี่ยได้แซวนะคะคู่ท็อปก้อยไหมนิกกี้ก็บอกนะคะว่าไม่ครับ อันนั้นเนี่ยคือสิทธิ์ของเขานะคะ เราเลิกกันแล้ว เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปถามเรื่องส่วนตัวของเขา อันนี้ไม่รู้จริงนะ ไม่ได้ขี้โม้นะคะ ไม่เคยถามจริง ๆ เขาก็ไม่เคยมาถามเรื่องส่วนตัวของผม กับเฟยเนี่ยนิกกี้ก็บอกนะคะว่าเราเนี่ยก็คุยกันแค่นั้น มันก็เป็นน้องผมเราให้เกียรติเขา ถ้าเกิดเป็นเรื่องฝั่งเขานะคะ เราก็จะไม่ยุ่ง เขาก็จะไม่มายุ่งในเรื่องฝั่งเรา กับก้อยเนี่ยคุยแค่เรื่องน้องหมานะคะอ่ะคุณผู้ชมยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะไปฟังเสียงเต็มๆของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เราได้แซวคู่เขาไหม
คู่ใครครับ
กับอีกคู่หนึ่ง
คู่เฟยครับหรือคู่ใครฮะ
กับอีกคู่หนึ่ง
ก้อยท็อปอะไปแซวเขาไหม
อ๋อไม่ครับอันนั้น ไม่ครับอันนั้นมันเป็นแบบสิทธิของเขาครับ
เออ
เราก็เลิกกันแล้วพี่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปถามเรื่องส่วนตัวของเขาครับอันนี้ไม่รู้จริงนะ
เออ เออ
อ่า
ไม่ได้ขี้โม้แล้วไม่เคยถามจริงๆเขาก็ไม่เคยมาถามเรื่องส่วนตัวผม
เออ
ไม่เพราะว่าบางทีแบบเฟยก็อยู่กับกลุ่มนั้นด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
บางทีอย่างเงี้ยมันแบบต้องมาเจอกันต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกับเฟยแล้วก็คุยแค่นั้นนะพี่เพราะไอ้เฟยมันก็เป็นน้องผมอะผมก็ให้เกียรติเขาอะถ้าเกิดเป็นเรื่องของเพื่อนฝั่งเขาอะเราก็จะไม่ยุ่งเขาก็จะไม่มายุ่งในเรื่องฝั่งเราอะไร
อ่า
แล้วก็ตัวก้อยอ่ะเราได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยกัน
ไม่
บ่อยไหม
ไม่เลยพี่คุยแค่เรื่องน้องหมาเลยอย่างเดียวเลยคุยแค่เรื่องน้องหมากับอย่างที่สองคือก้อยเขาเพิ่งส่งบัตรเครดิตผมมาเพราะว่าไม่รู้ใครไป
ไม่
login บัตรเครดิตในเมลเขา
อ๋อ
อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าช่วยไปธนาคารแล้วก็ไปเปลี่ยนสักที อะไรเงี้ยจริงๆจริงเวลาเราใช้เงินอะไรมันจะเด้งเข้าเมลเขาไง
เออ
เขาก็แค่
อ๋อ
ก็คือผูกไว้
ไม่รู้ใครผูก ไม่รู้ใครผูก
หรือว่าเราผูกไว้ตอนไหนแล้วเราจำไม่ได้หรือเปล่า
ผมโง่พี่ผมผูกไม่เป็นหรอกใช่เขาก็แค่บอกว่าฉันรู้นะว่าเธอใช้ค่าอะไรบ้างไปแบงค์ซะไปเปลี่ยน แค่นั้นเองพี่อย่างอื่นไม่มี
จริงๆเราเห็นข่าวคู่เขากับท็อปไหม
ครับมันก็เด้งมาตามฟีดนั่งครับพี่
เออ
เออ
เรามีแบบเป็นห่วงหรือแบบห่วงก้างหรืออะไรบ้างไหม
ไม่เลยครับพี่จริงเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วพี่น้องก้อยเขาเป็น
เออ
เออ
คนแบบเก่งเขาเป็นคนแบบฉลาดมากอะผมว่าเขา
อืม
เก่งมากอยู่แล้วอะผมว่าเขาใช้ชีวิตได้สบาย
อืม
ก็คือแบบตอนนี้คือให้ space พื้นที่ซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีต่อกันแค่นั้นพอ
ไม่เคยยุ่งเลย ตั้งแต่เลิกกันเนี่ยคือไม่เคยยุ่งเลยไอ้นี่ตามแบบสัตว์จริงเลยไม่เคยแบบไปถามเลยว่ามีคนคุยไหม
อืม
หรือไปไหนไปกับใครไม่เคยเลยพี่แม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยเลยครับ
เออ
อืม
โอ้ก็ยินดีที่เขาเป็นคนเก่งอ่ะเขาก็เหมาะสมอ่ะน้องก้อยอ่ะ
อืม
ก็ยังแบบเออเป็น
ไม่เสียดายหรอไม่เสียดายหรอ
ครับพี่ โอ้โหเลิกกันมาแล้วพี่ 2-3 ปีแล้วอ่ะใช่ไหมพี่
อืมแต่มันก็ยังมีแบบ
แต่ความห่วงใยยังมี
มันก็เป็นเพื่อนกันน่ะ
พันธะ พันธะคุยกันอยู่ไงเออ
มันก็ support ครับพี่ เราก็ support เขาในทุกเรื่องอ่ะ
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบหนังเป็นละครเป็นงานเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เออ